สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมนายกัญชัยอินทโพ นักศึกษาประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ หัวข้อในการวิจัย การพัฒนาชุดฝึกทักษะการพิมพ์สัมผัส รูปแบบออนไลน์ จักรวาลนฤมิต สำหรับนักเรียนประกาศนียบัตรวิชาชีพ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี อาจารย์ที่ปรึกษาในการวิจัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิตนัยธารารัตนสุวรรณ หัวหน้าสาขาวิชาเทคนิคศึกษา คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์สุพรรณบุรี วัตถุประสงค์ของการวิจัยในครั้งนี้ประกอบด้วย หนึ่ง พัฒนาชุดฝึกทักษะการพิมพ์สัมผัสรูปแบบออนไลน์ จักรวาลนฤมิต สอง ศึกษาประสิทธิภาพชุดฝึกทักษะการพิมพ์สัมผัสรูปแบบออนไลน์ จักรวาลนฤมิต ตามเกณฑ์ เก้าสิบทับเก้าสิบ สาม ศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาพิมพ์อังกฤษเบื้องต้น สี่ ศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อชุดฝึกทักษะ ที่มาและความสำคัญของปัญหา เทคโนโลยีก้าวเข้ามามีบทบาทในการจัดการเรียนการสอน การใช้ชีวิต การคมนาคม การดำเนินธุรกิจ รวมไปถึงการประกอบธุรกิจและชีวิตประจำวัน ในด้านของการศึกษา เทคโนโลยีก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมาก เทคโนโลยีที่ก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญและเป็นที่ยอมรับในการจัดการเรียนการสอนและการศึกษานั่นก็คือคอมพิวเตอร์ ซึ่งเข้ามาช่วยทั้งผู้เรียนและผู้สอน ไม่ว่าจะเป็นเข้ามาช่วยผู้สอนในด้านของการจัดเตรียมสื่อการเรียนการสอน รวมไปถึงผู้เรียนในด้านของการเรียนการสอนในรูปแบบของการเรียนออนไลน์ การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของการเรียนออนไลน์ เริ่มต้นเห็นได้ชัดในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นการเรียนออนไลน์ ปัญหาที่พบเจอขณะจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ สอดคล้องกับสายวิชาชีพที่เน้นการปฏิบัติ ผู้เรียนไม่สามารถปฏิบัติทักษะวิชาชีพของตนเองได้อย่างเต็มขีดความสามารถ รายวิชาพิมพ์อังกฤษเบื้องต้นก็เป็นอีกหนึ่งรายวิชาที่พบปัญหาในการจัดการเรียนการสอน ปัญหาที่พบขณะจัดการเรียนการสอน พบว่า ผู้เรียนไม่สามารถใช้แป้นพิมพ์ได้อย่างถูกต้อง ไม่สามารถวางนิ้ว ก้าวนิ้ว สืบนิ้ว เพื่อพิมพ์ตัวอักษรต่างๆได้อย่างถูกต้องตามระเบียบ ส่งผลให้ผู้เรียนไม่สามารถปฏิบัติชิ้นงานได้ตามระยะเวลาที่กำหนด เพราะผู้เรียนจะใช้นิ้วที่ตัวเองถนัดในการจิ้มแป้นพิมพ์เพื่อปฏิบัติชิ้นงานนั้นๆ การจิ้มแป้นพิมพ์ส่งผลเสียต่อการปฏิบัติชิ้นงาน ทำให้ผู้เรียนใช้ระยะเวลามากในการปฏิบัติชิ้นงานแต่ละชิ้น จากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้น ผู้วิจัยจึงพัฒนาชุดฝึกทักษะการพิมพ์สัมผัสรูปแบบออนไลน์ จักรวาลนฤมิต เพื่อพัฒนาขีดความสามารถและแก้ไขปัญหาการใช้แป้นพิมพ์ของผู้เรียน โดยนำเทคโนโลยี จักรวาลนฤมิต หรือโลกเสมือนจริง เมตาเวิร์ส เข้ามาปรับใช้ในการพัฒนาชุดฝึก โดยหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะให้ผู้เรียนพัฒนาขีดความสามารถของตนเองในการใช้แป้นพิมพ์ อันจะส่งผลดีต่อการเรียน การศึกษาต่อ และการปฏิบัติงานในอนาคต ด้วยความมุ่งหวังที่จะสร้างชุดฝึกทักษะการพิมพ์สัมผัสเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาของผู้เรียนนั้น ผู้วิจัยได้ทำการศึกษาแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาชุดฝึกดังนี้ แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับชุดฝึกทักษะ แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับความพึงพอใจ แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับจักรวาลนฤมิตหรือเมตาเวิร์สและงานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยมีวิธีการดำเนินการวิจัยดังนี้ กลุ่มประชากรและกลุ่มตัวอย่าง นักเรียนประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาการจัดการสำนักงาน วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี จำนวน สิบเก้า คน โดยใช้ห้องเรียนเป็นหน่วยสุ่ม และมีเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยประกอบด้วย หนึ่ง ชุดฝึกทักษะการพิมพ์สัมผัสรูปแบบออนไลน์ จักรวาลนฤมิต สอง แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สาม แบบประเมินความพึงพอใจ โดยชุดฝึกทักษะการพิมพ์สัมผัสรูปแบบออนไลน์ จักรวาลนฤมิตนั้น จัดสร้างโดยโปรแกรม Spatial เป็นห้องเรียนรู้ที่ผู้เรียนสามารถเข้าเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ในห้องเรียนรู้จะประกอบไปด้วยแบบฝึกทักษะ ชุดฝึกทักษะ รวมไปถึงแบบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ผู้เรียนสามารถปฏิบัติได้ โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนฝึกทักษะการใช้แป้นพิมพ์ และได้รับความสนุกสนานจากการใช้ชุดฝึกนี้ โดยเชื่อว่าหากผู้เรียนเกิดความสนุกสนานจะสามารถเรียนรู้ได้ดีกว่าในรูปแบบการเรียนการสอนแบบปกติ โดยมีสถิติที่ใช้ในการวิจัยประกอบด้วย ร้อยละ ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ค่า ไอ โอ ซี และค่า อี หนึ่ง อี สอง จากการพัฒนาชุดฝึกทักษะ ผู้ดำเนินการวิจัยได้นำชุดฝึกทักษะให้ผู้เชี่ยวชาญประเมินด้วยค่า ไอ โอ ซี โดยประเมินในหัวข้อ เนื้อหาของชุดฝึก ระดับความยากง่าย ความมากน้อยของชุดฝึกต่อผู้เรียน ระยะเวลาที่ใช้ชุดฝึก แบบทดสอบก่อนและหลังเรียน โดยผู้เชี่ยวชาญมีความเห็นสอดคล้องกันว่า ชุดฝึกทักษะมีความเหมาะสม มีค่า ไอ โอ ซี อยู่ในช่วง ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ซึ่งเป็นค่าที่เป็นที่ยอมรับและสามารถนำไปใช้ได้ การวัดประสิทธิภาพชุดฝึกทักษะตามเกณฑ์มาตรฐาน เก้าสิบทับเก้าสิบ พบว่าชุดฝึกทักษะมีประสิทธิภาพอยู่ที่ เก้าสิบจุดเก้าห้า ทับ เก้าสิบเอ็ดจุดห้าหก ซึ่งมากกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้คือ เก้าสิบทับเก้าสิบ การวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนก่อนเรียนและหลังเรียน จากการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนของนักเรียน มีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ สิบเก้าจุดเจ็ดเก้า และ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเก้า ตามลำดับ เมื่อเปรียบเทียบคะแนนระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียน พบว่าคะแนนหลังเรียนมากกว่าคะแนนก่อนเรียน การวัดความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อชุดฝึกทักษะ ภาพรวมพบว่าผู้เรียนมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก X bar สี่จุดศูนย์หนึ่ง เอส ดี ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ หากพิจารณาเป็นรายข้อ พบว่าผู้เรียนพึงพอใจต่อความแปลกใหม่ของชุดฝึกทักษะอยู่ในระดับมากที่สุด X bar สี่จุดเจ็ดสาม เอส ดี ศูนย์จุดสี่ห้า รองลงมาคือ ความสวยงามของชุดฝึก ความรู้ที่ได้รับจากการใช้ชุดฝึก ระยะเวลาในการใช้ชุดฝึก และความสะดวกในการใช้ชุดฝึกอยู่ในระดับมากและปานกลางตามลำดับ จากการดำเนินการวิจัยสามารถสรุปอภิปรายผลได้ดังนี้ การพัฒนาชุดฝึกทักษะการพิมพ์สัมผัสรูปแบบออนไลน์ มีค่า ไอ โอ ซี อยู่ในช่วง ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ซึ่งเป็นค่าที่เป็นที่ยอมรับและสามารถนำไปใช้ได้ สอดคล้องกับผู้เชี่ยวชาญที่กล่าวว่าการประเมินค่า ไอ โอ ซี ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญจำนวน สาม คน หากมีค่า ไอ โอ ซี อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ สามารถนำไปใช้ได้ ประสิทธิภาพของชุดฝึกทักษะการพิมพ์สัมผัสที่พัฒนาขึ้นมีประสิทธิภาพเท่ากับ เก้าสิบจุดเก้าห้า ทับ เก้าสิบเอ็ดจุดห้าหก ซึ่งมากกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ เก้าสิบทับเก้าสิบ เนื่องมาจากชุดฝึกทักษะมีความแปลกใหม่ ทำให้ผู้เรียนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาสนใจการเรียนมากยิ่งขึ้น สอดคล้องกับผู้เชี่ยวชาญที่กล่าวว่า ประสิทธิภาพของสื่อหรือชุดการสอนจะกำหนดเป็นเกณฑ์ที่ผู้สอนคาดหมายว่าผู้เรียนจะเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นที่พึงพอใจ โดยกำหนดให้ผลเฉลี่ยของคะแนนการทำงานและการประกอบกิจกรรมของผู้เรียนทั้งหมด ต่อร้อยละของผลการประเมินหลังเรียนนั้นคือ อี หนึ่ง ทับ อี สอง เท่ากับประสิทธิภาพของกระบวนการ และประสิทธิภาพของผลลัพธ์ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาพิมพ์อังกฤษเบื้องต้น พบว่าผู้เรียนมีคะแนนก่อนเรียนอยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ดเก้า และคะแนนหลังเรียนอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ เจ็ดเก้า คะแนนหลังเรียนสูงกว่าคะแนนก่อนเรียน สอดคล้องกับผู้เชี่ยวชาญที่กล่าวว่า ผลการเรียนของนักเรียนหลังการใช้ชุดฝึกสูงกว่าผลการเรียนของนักเรียนก่อนการใช้ชุดฝึก เนื่องมาจากการนำชุดฝึกเข้ามาปรับใช้ ทำให้ผู้เรียนสามารถทบทวนความรู้และสนุกกับการเรียนการสอนได้มากยิ่งขึ้น ความพึงพอใจของผู้เรียนต่อการใช้ชุดฝึก ภาพรวมอยู่ในระดับมาก X bar สี่จุดศูนย์หนึ่ง เอส ดี ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เนื่องมาจากความแปลกใหม่ของชุดฝึกทักษะและความสวยงาม กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้น สอดคล้องกับผู้เชี่ยวชาญที่กล่าวว่า นักเรียนมีความพึงพอใจต่อชุดฝึกการเรียนรู้อยู่ในระดับมาก โดยเกิดจากความแปลกใหม่และความทันสมัยของชุดฝึกกิจกรรม จากการดำเนินการวิจัย ผู้วิจัยได้รับข้อเสนอแนะดังนี้ ข้อเสนอแนะที่ได้จากการวิจัย ควรตรวจสอบความพร้อมของอุปกรณ์ที่ผู้เรียนใช้ในการเข้าถึงชุดฝึกทักษะ เนื่องจากผู้เรียนมีความพร้อมที่ไม่เท่ากัน อาจส่งผลต่อผลของการดำเนินการวิจัยได้ ข้อเสนอแนะสำหรับการวิจัยครั้งถัดไป หนึ่ง ควรเพิ่มปริมาณเนื้อหาหรือแบบทดสอบให้มากยิ่งขึ้น สอง ควรเพิ่มระยะเวลาในการใช้ชุดฝึกทักษะให้มากยิ่งขึ้น ในการดำเนินการวิจัยและการนำเสนอผลการวิจัย หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางผู้วิจัยต้องขออภัยมา ณ โอกาสนี้ ขอบคุณครับ